ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ไพ่ใหญ่ The Lovers ขึ้นมานะครับสถานการณ์ของการใช้การพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบในการที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีกว่าที่จะมีเข้ามาในวันนี้ก็จะทำให้ท่านตัดสินใจออกไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับสภาวะนั้นก็จะมีการ เคลียร์ให้ราบรื่นในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความสมดุลความเหมาะสมสิ่งที่คู่ควรนะครับจะเข้ามาเติมเต็มบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจ ในการที่จะลงนามทำสัญญาอะไรกับสถานการณ์ต่างๆที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือสภาวะอะไรที่เกิดเป็นปัญหานะครับที่มีก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะต่างกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในวันนี้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินก็จะเข้ามาหลากหลายเส้นทางนะครับใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วกับเส้นทางทางการเงินก็จะมีเส้นทางใหม่ๆอาจจะเข้ามาเติมเต็มนะครับหรือบางท่านก็มีรายได้รายรับเข้ามาหลายๆช่องทางนะครับควบตำแหน่งบ้างอะไรบ้างหรือธุรกิจที่มีหลายๆธุรกิจนะครับถ้าสภาวะปัญหาทางการเงินของชาววันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาบ้างอะไรก็ตามนะครับเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มด้วยความสมดุลหรือบางท่านก็จะได้รับ นะครับในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนที่อาจจะไปจัดการไปเคลียร์ความสงบเรียบร้อยความถูกต้องความยุติธรรมของผู้อื่นให้ตกลงกันได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเข้ามา ในเรื่อง ของการเสี่ยงดวงวันนี้บางท่านก็จะพบเข้ามาได้พอประปรายได้ชื่นใจได้ด้วยนะครับแม้จะไม่มากมายก็ตามก็จะเข้ามาเติมเต็มนะครับ ส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดก็มีโอกาสพบรักนะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือบางคนนั้นก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้ยังไม่เปิดช่องว่างให้ความรักความสัมพันธ์เข้ามาหรือเรียกว่าเลือกพอสมควรนะครับส่วนใครที่อยากจะมีรักบางทีก็ไปคุยไปเจรจากับใครสื่อสัมพันธ์แล้วบางทีก็มีแต่คนสายหน้าเหมือนพัดลมนะครับที่ยังไม่พยายามจะมองหน้าเราก็ยังไม่เจอความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับก็ยังต้องโสดต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์สภาวะนั้นจะรับการเคลียร์ให้ราบรื่นนะครับแล้วก็ดูแลเติมเต็มพลังแห่งความรักความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าอย่างมั่นคงต่อไปนะครับบางคู่อาจจะมีสการของการที่ห่วงใยในความรักความสัมพันธ์จะมีปัญหาแต่ว่าใช้ชีวิตคู่แล้วยังไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับก็จะมีการจูงไม้จูงมือกันไปในการที่จะสร้างความมั่นคงที่เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการจดทะเบียนสมรสอะไรเพิ่มเติมเข้ามาได้ด้วยนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับเรียงแม่นะครับสภาวะของการรอคอยถ้าก่อนหน้านี้ ชาววันพฤหัสบดีมีการรอคอยอะไรอยู่นะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสแห่งความสดใสเข้ามาและก็ให้ท่านนั้นดำเนินการเดินหน้าสู่เป้าหมายของความเติบโตต่อไปได้อย่างรวดเร็วที่จะเข้ามาแทนที่นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 651112 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของ